สวัสดีครับ นี่คือวิดีทัศน์แนวการจัดและจุดเน้นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ รายวิชาเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์ สนุกกับโครงงานวิทยาศาสตร์ครับ บทที่ สาม เริ่มต้นทำโครงงานอย่างไร หัวข้อเนื้อหาประกอบด้วย กิจกรรม สามจุดหนึ่ง ลองคิดและทำอย่างนักวิทยาศาสตร์ กิจกรรม สามจุดสอง กำเนิดปัญหาโครงงาน และกิจกรรม สามจุดสาม การสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงานครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนครูทุกท่าน วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอแนวทางและจุดเน้นในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของหนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมวิทยาศาสตร์สนุกกับโครงงานวิทยาศาสตร์ในบทที่สามเริ่มต้นทำโครงงานอย่างไรนะคะ ในบทเรียนนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับการฝึกตั้งคำถามหรือระบุปัญหา และได้เรียนเกี่ยวกับการรู้จักลักษณะของคำถาม ปัญหาหรือประเด็นที่นำมาใช้ในการทำโครงงานได้ นอกจากนั้นจะมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือให้นักเรียนศึกษาเกี่ยวกับการสืบค้นข้อมูลสำคัญที่จำเป็นสำหรับการนำมาใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์นะคะ โดยผ่านการทำกิจกรรม สาม กิจกรรมด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกิจกรรม สามจุดหนึ่ง นะคะ ลองคิดและทำอย่างนักวิทยาศาสตร์ กิจกรรม สามจุดสอง กำเนิดปัญหาโครงงาน และกิจกรรม สามจุดสาม การสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงาน ซึ่งในขั้นต้นนี้นะคะ เราจะฝึกให้นักเรียนรู้จักการตั้งคำถามค่ะ โดยการฝึกการตั้งคำถาม ครูอาจจะสอนให้นักเรียนลองตั้งคำถามจากกิจกรรมในบทที่หนึ่งหรือบทที่สองที่ผ่านมา หรือคุณครูอาจจะใช้กิจกรรมช่วยในกิจกรรม สามจุดหนึ่ง ลองคิดและทำอย่างนักวิทยาศาสตร์ค่ะ โดยในกิจกรรมนี้นะคะ ให้ทำตามหนังสือเรียน เราจะเริ่มต้นด้วยการทดลองค่ะ โดยการเติมน้ำร้อนลงในขวดพลาสติก ปิดฝาแล้วเขย่าขวด เทน้ำออกแล้วก็ปิดฝา โดยที่ให้นักเรียนเนี่ยได้ลองพยากรณ์ผลการทำกิจกรรม และให้ตั้งคำถามให้มากที่สุด จุดเน้นในการทำกิจกรรมนี้ก็คือว่าเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกตั้งคำถามหลายๆแบบทำไมขวดจึงยุบตัว ถ้าเติมน้ำร้อนน้อยกว่านี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เปลี่ยนขวดเป็นขนาดอื่นจะยุบตัวหรือเปล่า ถ้าใช้น้ำเย็นผลที่เกิดขึ้นจะเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือจะทำอย่างไรให้ขวดไม่บุบเมื่อเจอกับความร้อน จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยลองศึกษาใบความรู้เกี่ยวกับลักษณะของคำถามในหนังสือเรียนนะคะ ก็จะเห็นว่าลักษณะของคำถามเนี่ยมีหลายอย่างเลยนะคะ เช่นคำถามที่เน้นหรือจุดประกายความสนใจ คำถามที่เกี่ยวกับการวัดและการนับ คำถามเปรียบเทียบ คำถามที่นำไปสู่การตั้งปัญหา และให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์ว่าคำถามที่นักเรียนได้ตั้งขึ้นจัดอยู่ในลักษณะใด ดังตัวอย่างนะคะ โดยคำถามหนึ่งๆเนี่ยอาจจะจัดอยู่ได้หลายลักษณะ ทำไมขวดจึงยุบตัวเนี่ยก็จะเป็นคำถามที่เน้นหรือจุดประกายความสนใจ ถ้าเติมน้ำร้อนน้อยลงกว่านี้จะเป็นอย่างไร ก็จะเป็นคำถามที่เกี่ยวกับการวัดและการนับ และเป็นคำถามเปรียบเทียบใช่ไหมคะว่าจะเป็นอย่างไรถ้าน้อยลงกว่านี้ และคำถามที่นำไปสู่การกระทำ เพราะว่าเห็นภาพได้เลยว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อที่จะตอบคำถามกับปัญหานี้ได้นะคะ หากคุณครูพอจะมีเวลามากนะคะ ในห้องเรียนคุณครูอาจจะให้นักเรียนลองทำกิจกรรมเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเมื่อเทน้ำร้อนออกจากขวดแล้ว เปลี่ยนเป็นใช้ลูกโป่งนะคะ ครอบบริเวณปากขวดแทน และลองให้นักเรียนเนี่ยฝึกตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่ง โดยเน้นไปที่ว่าคำถามนั้นต้องสามารถสำรวจตรวจสอบด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ได้ หรือถ้าหากไม่มีเวลาคุณครูอาจให้นักเรียนลองเลือกคำถามที่เคยตั้งมาไว้แล้วหนึ่งคำถาม โดยเป็นคำถามที่สามารถตรวจสำรวจตรวจสอบได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หรือนำไปสู่การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ได้ โดยคำถามดังกล่าวเนี่ยควรจะมีประเด็นสำคัญในการสำรวจตรวจสอบ และสามารถสำรวจตรวจสอบได้ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และลองเสนอแนวคิดในการสำรวจตรวจสอบได้อย่างคร่าวๆเราลองมาดูตัวอย่างคำถามสักหนึ่งคำถาม ระหว่างขวดพลาสติกแบบกลม และขวดพลาสติกแบบเหลี่ยม แบบใดที่เกิดการเปลี่ยนแปลงเร็วกว่ากัน จะเห็นได้ว่าคำถามดังกล่าวนี้นะคะ มีประเด็นในการสำรวจตรวจสอบ และสามารถสำรวจตรวจสอบได้ คือทำการทดลองเช่นเดิมแหละค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนลักษณะของขวด แล้วก็สังเกตผลที่เกิดขึ้น เมื่อนักเรียนของเรานะคะได้ลองฝึกตั้งคำถามที่สามารถนำมาสำรวจตรวจสอบหรือทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ได้แล้ว ก็มาต่อกันที่กิจกรรม สามจุดสอง ค่ะ กำเนิดปัญหาโครงงาน ในกิจกรรมนี้จะมุ่งเน้นให้นักเรียนสามารถกำหนดหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนได้จากคำถามหรือประเด็นต่างๆรอบตัว ก่อนที่จะทำกิจกรรมครูอาจเตรียมตัวล่วงหน้าโดยให้นักเรียนรวบรวมข้อมูลหรือประเด็นสำคัญต่างๆรอบตัวเพื่อใช้เป็นส่วนประกอบในการตั้งคำถาม กิจกรรมนี้นะคะ ครูผู้สอนจะให้นักเรียนเนี่ยลองตั้งคำถามที่นักเรียนสนใจอย่างน้อย ห้า คำถามจากแหล่งต่างๆ เช่น หนังสือพิมพ์ หนังสือที่ชอบ เรื่องราวรอบตัว หรืออะไรต่างๆก็ตามค่ะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะตั้งคำถามจากแหล่งซ้ำๆกันก็ได้ เช่น ถ้านักเรียนสนใจเลือกจากงานอดิเรก หรือความสนใจส่วนตัวก็สามารถตั้งได้มากมาย เมื่อนักเรียนนะคะได้ลองตั้งคำถามที่นักเรียนสนใจจากแหล่งต่างๆแล้ว อาจจะให้นักเรียนเนี่ยลองวิเคราะห์คำถามของนักเรียนที่เตรียมมานะคะ ว่าคำถามของนักเรียนเนี่ยที่มีประเด็นที่เชื่อมโยงกับหลักการทางวิทยาศาสตร์ เป็นคำถามที่มีประเด็นสำคัญที่ใช้ในการสำรวจตรวจสอบได้ สามารถสำรวจตรวจสอบได้โดยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็ให้นักเรียนลองเลือกคำถามที่นักเรียนสนใจที่มีประเด็นต่างๆ ดังกล่าว มาเลือกทำเป็นโครงงานวิทยาศาสตร์ คุณครูอาจจะให้นักเรียนเนี่ยรวมกลุ่มกัน ลองวิเคราะห์คำถามหรือปัญหาที่นักเรียนเนี่ยเลือกมาทำโครงงาน ประเด็นในการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ในการทำโครงงานเนี่ยก็คือ หนึ่ง ความสำคัญและมีประโยชน์ เวลาที่ใช้ในการศึกษาหาคำตอบ หรือเวลาที่ใช้ในการทำโครงงาน วัสดุอุปกรณ์และวิธีการดำเนินงาน และงบประมาณ จุดเน้นส่วนนี้ก็เพื่อให้นักเรียนได้วิเคราะห์ความเป็นไปได้ของโครงงานที่จะทำ ซึ่งจะทำให้นักเรียนทราบว่าต้องหาข้อมูลใดเพิ่ม หรือต้องปรับปรุงหัวข้อโครงงานอย่างไร สำหรับประเด็นในการพิจารณาอาจจะมีประเด็นเพิ่มเติมได้นะคะ ขึ้นอยู่กับการระดมความคิดของนักเรียนใน ตัวอย่างคำถามแรก น้ำหมักชีวภาพมีผลต่อการย่อยสลายของตอซังข้าวอย่างไร จากตัวอย่างคำถามนี้เมื่อพิจารณาแล้วจะพบว่าคำถามมีประเด็นสำคัญชัดเจนว่าจะศึกษาอะไร ในที่นี้คือการย่อยสลายของตอซังข้าว โดยใช้น้ำหมักชีวภาพ และนำไปสู่การวางแผนและออกแบบการศึกษาต่อไป เช่น น้ำหมักชีวภาพเป็นแบบไหน การย่อยสลายวัดยังไง และตอซังข้าวชนิดไหนปริมาณเท่าไหร่เป็นต้น ซึ่งเมื่อพิจารณาความเป็นไปได้ในการทำโครงงานสำหรับนักเรียนก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งประโยชน์ เวลาและงบประมาณ คำถามต่อไปนะคะ ผักสดในตลาดมีสารฟอร์มาลินตกค้างหรือไม่อย่างไร จากตัวอย่างคำถามเมื่อพิจารณาแล้วจะพบประเด็นสำคัญคือต้องการสำรวจผักสดในตลาดว่ามีสารฟอร์มาลินตกค้างหรือเปล่า ซึ่งจะมีประเด็นสำคัญในการวางแผนการออกแบบการศึกษาคือจะสำรวจสารฟอร์มาลินอย่างไร ผักสดในตลาดจะตรวจสอบผักอะไรบ้าง ใช้กลุ่มตัวอย่างมากเท่าไหร่และสำรวจตลาดแห่งใดบ้างเป็นต้น ซึ่งเมื่อพิจารณาความเป็นไปได้ในการทำโครงงานสำหรับนักเรียนก็น่าจะเป็นไปได้ทั้งประโยชน์ เวลา วัสดุ วิธีการและงบประมาณ ลองมาดูตัวอย่างคำถามต่อไป พฤติกรรมการเลือกคู่ของนกเงือกว่าเป็นอย่างไร คำถามนี้มีประเด็นสำคัญ คือพฤติกรรมการเลือกคู่ เมื่อพิจารณาจะพบว่านกเงือกเนี่ยจะพบจากแหล่งใด ในท้องถิ่นพบได้ง่ายหรือเปล่า พบในปริมาณมากพอที่นักเรียนจะสามารถสรุปเป็นผลการศึกษาหรือไม่ ระยะเวลาในการเลือกคู่ยาวนานหรือเปล่า สำหรับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ยากหรือว่าประสบความสำเร็จในการทำโครงงานได้ยาก แต่ว่าถ้านักเรียน สามารถแก้ไขปัญหา ต่างๆเหล่านี้ได้โดยกระบวนการที่น่าเชื่อถือได้ก็อาจจะทำได้นะคะแต่โดยทั่วไปเนี่ยก็อาจจะ ลองให้นักเรียนลองศึกษาหัวข้อต่อไป ดีกว่าค่ะในตอนท้ายนะคะคุณครูและนักเรียนเนี่ยอาจจะสรุปร่วมกันนะคะว่าในการกำหนดปัญหาหรือว่าระบุหัวข้อในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์เนี่ยเราต้องศึกษาในหลายๆประเด็นวิเคราะห์ความสำคัญแล้วก็ความเป็นไปได้ในการทำโครงงาน เมื่อนักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะได้หัวข้อในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์แล้วสิ่งต่อไปที่สำคัญสำหรับนักเรียนในการทำก็คือการสืบค้นข้อมูลที่จะนำมาใช้ สนับสนุนในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนค่ะโดยในที่นี้นะคะเราจะให้นักเรียนเนี่ยได้เข้าใจนะคะผ่านกิจกรรม สามจุดสาม การสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการทำโครงงานกิจกรรมนี้คุณครูอาจจะเริ่มต้นจากการวิเคราะห์นะคะว่าหัวข้อโครงงานของนักเรียนเนี่ยหากต้องการทำโครงงานนี้นะคะ นักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่องใดบ้างและมีปัจจัยใดที่เกี่ยวข้องบ้างเป็นต้นนะคะ และจากนั้นคุณครูก็แนะนำเกี่ยวกับตัวอย่างรูปแบบการเขียนอ้างอิงนะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้สามารถสืบค้นข้อมูลต่างๆได้อย่างชัดเจนแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะพร้อมทั้งเป็นการให้เกียรติผู้ที่ให้ข้อมูลในการอ้างอิงด้วยนะคะ นักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องสืบค้นข้อมูลมาเยอะแยะมากมายแต่ว่าเอามาใช้นิดเดียวนะคะให้นักเรียนเนี่ยสืบค้นข้อมูลที่จำเป็นนะคะ ที่ใช้ในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ก็เพียงพอแล้วค่ะซึ่งในตอนท้ายของการทำกิจกรรมนะคะคุณครูและนักเรียนเนี่ยอาจจะร่วมกันสรุปประโยชน์ของการสืบค้นข้อมูลนะคะว่ามีส่วนช่วยในการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนเนี่ยให้ประสบความสำเร็จอย่างไรได้บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการสืบค้นวิธีการในการทำข้อมูลนะคะการเก็บข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะและการสรุปผลการศึกษาข้อมูลควรจะต้องมีการอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลสำหรับกิจกรรมทั้งสามในบทเรียนนี้หวังว่าคุณครูจะได้นำไปใช้ในการเตรียมการสอนและก็ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ